อกหักทั้งประเทศ นางเอกยิ้มสวยรับมีหนุ่มจับจองหัวใจแล้ว มิน พีชญา แฮปปี้วาเลนไทน์ มีคนให้ดอกกุหลาบ บอกลาสถานะโสด หลังครองตัวเป็นสาวโสดมาพักใหญ่ ในที่สุดนางเอกยิ้มสวยบ้านรวย มิน พีชญา ก็บอกลาความโสดอีกครั้ง หลังจากวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมามีหนุ่มปริศนาให้ดอกกุหลาบช่อโต พร้อมแคปชั่นระบุว่าปีนี้ได้ดอกไม้แล้วนะ ล่าสุดได้เจอสาวมิน เจ้าตัวก็ได้อัปเดตเรื่องหัวใจให้ฟังว่า วาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็ดีใจ แอบเซอร์ไพรส์นิดนึงที่ได้ดอกกุหลาบ เมื่อถามว่าทำไมเปิดใจให้หนุ่มคนนี้ ความจริงเป็นเพื่อนกันมานับนานสิบปีแล้ว ตอนนี้ก็ไม่ได้ปิด แต่ก็ไม่ได้เปิด มีไปไหนมาไหนมาด้วยกันบ่อย แต่ขอฮุบตอบว่าเป็นนักธุรกิจหรือเป็นคนในวงการ